รอบแรกครับ 30 นาที เยอะมาก อาจจะเยอะกว่ารอบแรกอีก โอ้ปลาตะเพียนปลาตะเพียนปลานิล10 นาทีเท่านั้นเอง สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการดักปลาซิว EP 18 นะครับผม วันนี้มากับความ ครึ้ม ครึ้มครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศกำลังดี ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกไหมนะครับ หมายเดิมครับสระเดิม วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีฝนตกเล็กน้อยนะครับทำให้ป่าที่แห้งแล้งเขียวขึ้น นะแตกยอดกันเต็มเลยครับเห็นไหมครับ โอเคครับ EP 18 ครับ เหมือนเดิม <coughs> กับขวดดักปลาซิวด้วยขวดน้ำนะครับ มีขวดโยน <coughs> มี 6 หลังนะครับ ขวดจัมโบ้โยนเหมือนกัน แล้วก็ ขวดลอย 3 หลัง นะครับ ทั้งหมด 10 หลังนะครับ EP 18 วันนี้ บรรยากาศดีมากครับ ก็มาดูกันว่าจะ ได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับบรรยากาศแบบนี้นะครับ โอเคครับผม ไปชมกันเลย มาดูหลังแรกกันครับ ขวดจัมโบ้ ไม้เดิมครับ วันก่อนก็มีคนมาขโมยกล้วยนะครับเนี่ยยังซากยังเหลืออยู่เลย เครือใหญ่ๆตัดไป กินซะ ว่าตรงนี้มันติดป่ามันไม่มีคนเฝ้า มันไม่อยู่มันไม่มีบ้านคนนะครับ มันก็เลยมี พวกหาของป่าก็มาขโมย โอเคครับหลังแรกโยนกันเลย โอ้เยอะมากนะครับ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มา ดักเลยครับ มีติดธุระ นี่ จมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ1 ชั่วโมงวันนี้จะดักสัก2 รอบมาไวนะครับ เนี่ยฮะ ลงแป๊บเดียวก็เข้าไปแล้วครับ เห็นไหม มันเยอะมากจริงๆ นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันเลยครับ หลังที่2ครับเป็นขวด ลอยครับ โอ้ลมแรงมาก มาดูกันว่าจะได้ไหมฝนจะตกเลยครับ แต่ว่าจะดักสัก2 รอบจะทันไหมเนี่ย ว่าจะติดฝนตรงนี้ อ้าวโยนเลยโอ้ลมแรง ตายแล้ว ใหม่ครับใหม่ ลมพัด โอเค เรียบร้อยครับขวดลอย นะ เนี่ยครับมีโฟมเป็นทุ่น โอเคครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปเลย หลังที่3ครับ ขวดโยนครับ ทุ่นลอยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันจะจมไปข้างนึง ต้องแก้ไขไหมวันนี้ทำงานมาใหม่ครับเพราะว่างานเก่าชำรุด ทำงานใหม่ทุกหลังเลยครับ ดูที่ว่าจะเป็นยังไง นี่ครับจมเรียบร้อย โอเคครับไปหลังต่อไปกันเลย หลังที่4ครับหมายเดิม วันนี้ก็เข้าดีอยู่ วันนี้ลมแรงครับ ลมจะพัดขวดไปริมตลิ่ง มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงกับสำหรับบรรยากาศแบบนี้ครับ โอเค ดูนะครับ ลมแรง จะไหวไหมเนี่ย เห็นไหม มันติดตลิ่ง ต้องโยนใหม่ ติดตลิ่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเดี๋ยวปรับใหม่ครับแก้ไขใหม่ อ้าวหลังที่5ครับสามีจะลง 5หลัง ขวดโยนเหมือนเดิมครับน้ำมันลึก น้ำมันลดลงเยอะแล้วครับต้องใช้ สูตรขวดโยนอย่างเดียว เพราะว่าลมไป มาดักก็ลำบาก ถ้าเป็นขวดแบบเดิม โอเคครับนี่ฮะ หลังที่5ครับ สากแรกกำลังจะจมครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับหลังที่7ครับอีกหมายหนึ่งนะครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง EP18 นะครับ สระนี้จะลงสัก4หลัง อ๋อ3หลังดีกว่า โอเค ถึงไหมเนี่ย อาจจะสายสั้นหรือเปล่า โอเคก็เดี๋ยวเปลี่ยนหลังใหม่ เปลี่ยนหลังใหม่นี่สายสั้น เปลี่ยนงาใหม่ทุกหลังครับเพราะ งาเก่าก็เสียอ้าวโอเคครับ โยนเลย นี่สายยาวครับไกลหน่อย เรียบร้อยครับ จมเรียบร้อยตรงโฟมขาวๆนะครับ โอเคครับ มาดูอีกหลังครับอีกสระหนึ่ง นี่ขวดใหม่ล่าสุดทำมาใหม่เลยครับ สายกระสั้น โยนกันเลย ร้อย จมเรียบร้อยครับ จมเรียบร้อยเดี๋ยวไปใส่อีกที่นึงแล้วกัน ไปเลยครับ ครับอีกหมายหนึ่งครับ นี่เป็นขวดลอยแล้วกัน หมายนี้ไม่เคย ลงครับ ลองดูว่าจะได้ไหม เหมือนจะมีปลาอยู่ เป็นแบบขวดลอยครับ เหยื่อก็เป็น ข้าวเจ้าข้าวเหนียวครับคลุกกับ หัวอาหารไก่น้อยแล้วก็กะปิ ขวดลอยครับ ขวดลอย ลอยเรียบร้อยครับแต่เอียงครับไม่เป็นไรครับ ไม่รู้เกาะกิ่งไม้หรือเปล่าโอเคครับ โอเคครับหลังที่9ครับ อันนี้คือขวดลอย มีคนมาตัดหญ้าให้ด้วยครับหญ้าเรียมโล่งเลย ไม่ใคร วันนี้บรรยากาศครึ้มๆนะครับดูว่า ปลาจะเข้าไหม ส่วนมากจะมาดักตอนแดดเปรี้ยงๆเลยเข้าดีอยู่ครับ มาดูกันครับว่า บรรยากาศแบบนี้ จะเป็นยังไงครับ หมายเดิม นะครับ ปลามาแล้วโอเคครับไปหลังสุดท้ายกันเลยครับ หลังสุดท้ายครับ หลังที่10แบบขวดโยนครับ หมายเดิม ปลาใหญ่ก็มีนะครับเยอะเลย โอเค กำลังจะจมครับเสร็จเรียบร้อยครับ10หลัง นะฮะ มาดูกันครับทิ้งไว้อีกสักชั่วโมงหนึ่งมาดูว่า จะปังเหมือน EP อื่นไหม EP 18นะครับ EP นี้เรียบร้อยครับ อ้าวเดี๋ยวรอเวลาครับผม ดูครับทุกคน30นาทีนะครับขวดจัมโบ้ นะฮะเต็มขวดเลยครับ โอ้โห สงสัยต้อง ได้กู้ขึ้นมาสักรอบนะครับเดี๋ยวเอาใส่อีกรอบนึง เนี่ยฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้เยอะขนาดไหนแต่ดูแล้วน่าจะเยอะครับเยอะ เยอะมากเลย โอเคครับผมมาดูกันเลย โอ้โห นี่ครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอด รอบแรกครับ 30 นาที ดูกันชัดๆ เยอะมาก นะ หมายนี้ ลงทีไรก็เยอะทุกที เป็นๆครับ ไม่มีตายครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเทใส่ถังกันเลยครับ เยอะเยอะเยอะ โอ้ เยอะเลยครับ เยอะเลย นี่ครับ โอ้ ได้เป็นหมกครับผม เดี๋ยวลงอีกรอบครับ โอเคเลยครับ อ้าว ถึงเวลายามปลาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูถังจัมโบ้ครับ รอบสอง นี่ครับ รอบที่สองนะครับเนี่ย เยอะมาก อาจจะเยอะกว่ารอบแรกอีก ดูสิฮะ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ โอ้ เยอะมากๆเลยครับ นี่ฮะ โอ้ ลงกี่รอบกี่รอบก็ได้ โอเคครับผม โอเคครับผม มาดูอีกหลังต่อไปครับ จะเป็นยังไง ดูกันครับ โอ้ เข้าอยู่ เข้าอยู่ นี่ ปลาใหญ่ก็มี เห็นไหม โอ้ ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลานิล ปลากระดี โอเคครับผม สุดยอดเลยครับหลังนี้ จะเอาออกยังไงล่ะทีเนี้ย ขอเวลาออกแป๊บนึงนะครับ มาดูอีกหลังครับ เข้ายังไงเนาะเนี่ย เข้าเป็นยังไงเนี่ย ได้นิดหน่อยครับ มาดูหลังต่อไปนะครับ เข้าไหมเข้าไหม โอ้ เข้าอยู่เข้าอยู่ เยอะเลยขนาดว่าถูกขวดยังเอียงนะเนี่ย โอเค โอ้เยอะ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  นี่ครับขวดลอยครับขวดลอย นี่เลย ชัดๆสดๆครับ เป็นปลาเต้นเลยครับ โอเคครับผม มาดูหลังนี้กันครับ หลังนี้จะเป็นยังไงบ้าง เงียบๆเลย ดูซิดูซิ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ นี่ครับเสริมๆกันเลย ตัวใหญ่ๆโอเคครับโอเคครับมาดูหลัง สุดท้ายของสระนี้นะครับ เป็นยังไงบ้าง โอ้ติดกิ่งไม้ครับทุกคน ขึ้นไหมเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยดีเลยโอเคครับพอได้อยู่นะครับ นี่ ได้นิดนึง เอา มาดูอีกหลังครับ หลังนี้ ครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ เนี่ย มาดูขวดจัมโบ้ครับรอบที่3นะครับ ใส่3รอบนะครับตรงนี้ ดูที่ว่าจะเป็นยังไง ยังหมานเหมือนเดิม ยอด นี่ครับ รอบที่ 3 นะครับ รอบที่ 3 ครับ EP18 ครับ ขวดจัมโบ้ครับ นี่เลยครับ เยอะเหมือนเดิมครับ โอ้ เยอะจริงๆ เยอะมาก เยอะมาก อ้าว มาดูหลังถัดไปกันครับ ตรงนี้จะเยอะอยู่ ตอมเต็มเลย เยอะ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 ตอนแรกก็เหมือนจะไม่เข้า นี่ครับ โอ้โห เข้าเหมือนกัน โอเค โอ้ได้เยอะรอบนี้มาดูหลังนี้ครับ สองหลังคู่เลยครับ หมานไหมหมานไหม โอ้เชือกตึงเชือกขาด โอ้เยอะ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  เยอะไม่ผิดหวังครับตรงนี้ครับ ไม่ผิดหวัง EP 18 ครับปลาซิว เยอะจริงๆขวดจัมโบ้รอบที่ 4 ครับ มาดูกันครับมาดูกัน เยอะขนาดไหน นี่ครับ รอบที่ 4 รอบที่ 4 นะครับ 15 นาทีครับ นี่เลยครับ 15 นาทีนะครับ ได้ขนาดนี้นะครับ นี่รอบที่ 4 แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลงรอบที่ 5 ครับ อ้าวมาดูขวดจัมโบ้นะครับ รอบที่ 5 นะครับ รอบสุดท้ายแล้วครับ จะเป็นยังไง โอ้ ตายแล้ว โอ้ นี่ครับรอบที่ 5 รอบที่ 5 นะครับ EP 18 ใช้เวลา 10 นาทีนะครับเนี่ยฮะ 10 นาทีเท่านั้นเอง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้นะครับ หมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ผลประกอบการวันนี้นะครับ โอ้โหเยอะมาก เยอะมากเยอะมากปลาใหญ่ก็มี นี่ปลาใหญ่ก็มีปลาขาวปลาตะเพียนปลากระดี โอ้เยอะมากๆครับ ใน EP 18 นะครับ ดักปลาซิวด้วยขวดน้ำนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ